ไปต่อกันค่ะคุณผู้ชมกับพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อนะคะ ที่ก็ออกมายอมรับเลยค่ะว่ารู้สึกเสียใจนะคะ หลังจากที่ถูกชาวเน็ตเนี่ยตั้งกระทู้บูลลี่วิจารณ์เรื่องรูปร่างของเขานะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกเลยค่ะว่าไม่ได้อ้วนขึ้นนะ แต่ที่เห็นเนี่ยอาจจะแค่บวมโซเดียมก็ได้ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้โลกโซเชียลถกกันสนั่นเลยนะคะ เมื่อมีการตั้งกระทู้วิจารณ์รูปร่างของพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อทำนองว่าไม่ดูแลตัวเองดูอ้วนขึ้นหน้ากลม จนเกิดเป็นดราม่านะคะ ถึงขั้นมีเพื่อนๆในวงการเนี่ยที่ออกมาคอมเมนต์ปกป้องกันเพียบค่ะ ล่าสุดมาริโอเปิดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วค่ะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ซีเรียสแต่ก็แอบเสียใจ พร้อมกับพูดติดตลกอีกด้วยว่าอาจจะเกิดจากผงชูรสที่ทำให้หน้าบวม จนเป็นส่วนทำให้ชาวเน็ตคิดแบบนั้นก็ได้ไปฟังเสียงพี่โอกันค่ะ
ซีเรียสครับแต่ก็แอบเสียใจนิดนึงครับเพราะว่า บางทีคนเราอ่ะบางทีอ้วนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะบวมบวมผงชูรสหรือเปล่าวันนั้นผมอาจจะกินผงชูรสเยอะหรือเปล่า แล้วโซเดียมมันเยอะอะไรอย่างนี้พอเขาถ่ายอย่างนี้มุมเมิมอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธครับก็แบบมันก็เป็นเรื่องปกติครับผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่ทุกวันไม่ไม่ได้กินเยอะอะไรครับอาจจะชุดวันนั้นที่ใส่อาจจะอยากใส่ชุดเก่ามันเล็กไปนิดนึง